เปลี่ยน เมื่ออาณาจักรขอมได้ล่มสลายลง ในปลายพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ดังคำทำนายของพระแม่พินสวรรครามวตี กับองค์สุริยะวรมันเทวะ ดินแดนแถบลุ่มน้ำโขงและลุ่มน้ำมูลถูกทิ้งร้างมานานหลายชั่วอายุคน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้กล่าวถึงการสร้างบ้านแปลงเมืองที่ปรากฏชัดขึ้นอีกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย เริ่มมีกลุ่มชนพื้นเมืองผู้สืบเชื้อสายนักรบบนหลังช้าง ได้อพยพโยกย้ายเข้ามาอาศัยตั้งรกรากในพื้นที่ลุ่มน้ำเขตดงลำดวน จนได้รับการขนานนามให้เป็น หัวเมืองป่าดง
หมอช้างกลับมาแล้วหมอช้างกลับมาแล้ว
หมอช้างกลับมาแล้ว พวกเราหมอช้างกลับมาจากคล้องช้างแล้ว
หมอช้างกลับมาแล้ว
โอ้โหสงสัยจะคล้องช้างมาได้หลายเชือกเลยอ่ะ
กลับมากันแล้วนะ ครูประกรรมท่านช่วยคุ้มครองพวกเราทุกคนให้ปลอดภัย มาทำพิธีปัดรังควานจากผีป่าก่อนเข้าบ้านกัน
ข้ามาตามหาพ่อเฒ่าไกร มีใครรู้จักบ้าง
ข้าคือตาไกร คนที่นี้เรียกข้าว่าตากระจับ นั่นคือท้าวอุ่นบุตรชายข้า นั่นเสียงขัน เสียงปุ่ม เสียงสม เสียงคะ เสียงใส และเสียงสี ส่วนนั่นคือลำดวนหลานสาวของข้า
ชุมชนที่พวกเราอาศัยอยู่นี้เป็นหัวเมืองป่าดงเรียกว่าสะสี่เหลี่ยมโคกลำดวน
บรรพชนของพวกข้าสืบทอดจิตวิญญาณนักรบบนหลังช้างมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
ข้าชื่อทองด้วง พวกเรามาตามหาช้างสำคัญของกษัตริย์ที่แตกโรงมาจากหัวเมืองพิมาย
ข้าชื่อบุญมา พวกข้าทราบว่าตาไกรคือครูปฏิยายะสูงสุดในถิ่นนี้ จึงมาขอพึ่งบารมีท่านพ่อเฒ่า ท่านทั้งสองนี้มีลักษณะแห่งมหาบุรุษผู้มีบุญญาบารมี หากแม้นเป็นความประสงค์ของท่าน พวกข้าก็พร้อมช่วยเหลือเพื่อถวายงานอันเป็นคุณแก่แผ่นดินนี้ข้าเชื่อว่าการข้างหน้า มหาบุรุษท่านนี้ จะได้ครองแผ่นดินด้วยบุญและบารมีเป็นแน่แท้
ข้าขอบน้ำใจพวกท่านยิ่งนัก และข้าจะไม่ลืมบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้เลย
นี่คือมูลช้างเผือกที่พวกข้าเก็บได้ระหว่างตามหาเจ้า
เทวดาเชือกนี้มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ไม่ธรรมดา มูลถ่ายจึงมีกลิ่นหอมของไม้มงคลทั้งเก้าชนิด
ถ้าอย่างนั้น ข้าต้องทำพิธีอธิษฐานจิต อัญเชิญดวงวิญญาณของเหล่าบรรพชน และครูบาเฒ่าปฏิยายะผู้ทรงฤทธิ์ มาช่วยในการประกอบกิจครั้งนี้ โอมพะเนิบเบิกพะแนกแยกประกาศน้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่องปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ โอมพะเนิบเบิกพะแนกแยกประกาศน้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่องปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ โอมพะเนิบเบิกพะแนกแยกประกาศน้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่องปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ